บนโลกของเรานั้นมีคนที่ไม่สามารถเดินด้วยตัวเองได้มากมายครับไม่ว่าจะเกิดจากอุบัติเหตุหรือว่าสงครามก็ตาม แต่วันนี้ผมนั้นจะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องความโหดร้ายของสงครามแม้แต่อย่างใด สวัสดีครับทุกคน ผมพีทพบกับอดีตหัวหน้าชมรมบริทัศน์ที่ถูกย้ายไปเป็นหัวหน้าชมรมปรากฏการณ์ลี้ลับโดยใครสักคนหนึ่ง และกลายร่างเป็นคนชอบดูดวง และถูกหวยกินก่อนที่ตัวเองจะกินหวย วิวแชร์ เอ้ยเอ้ยเรียกสุดยอดแฮกเกอร์สุดอัจฉริยะผู้มีรอยยิ้มฮิวใจดังยาวิเศษแบบนี้ได้ไงวะ ขอโทษครับ ผมหมายถึงอาเคโบชิฮิมาริ อายุ 17 ปีโรงเรียนมิเลเนียม แฮกเกอร์สาวสุดอัจฉริยะที่มาพร้อมกับรอยยิ้มฮิวใจดังยาวิเศษ แถมเธอยังเป็นอดีตหัวหน้าชมรมของมริทัศน์ที่เป็นสุดยอดแฮกเกอร์ของมิเลเนียมอีกด้วย ถ้ามองในมุมมอง gameplay นั้น เธอก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ควรค่าแก่การมีไว้ใน ID เลยล่ะครับ ว่าเธอเป็นตัว buff ที่ดีมากๆ
簡単なことです。私たちの勝利。
และเธอก็มีบทบาทในกิจกรรมอีเวนต์ของตัวเองที่มีชื่อว่าปฏิบัติการพิเศษเดกาเกมาตอนที่มีเพลงโคตรมัน และบทบาทในลำนำดอกไม้จักรกลในบทที่ 2 เป็นคนที่คอยช่วยเหลือชมรมพัฒนาเกมผมหมายถึงเกมพร้อมกับคนอื่นๆ เพื่อช่วยอลิสือมาจาก Big Sister และที่ขาดไปไม่ได้ก็คือเนื้อเรื่ององค์สุดท้ายที่เพิ่งผ่านมาได้ที่เธอไปมีบทบาทเป็นอย่างมากในการช่วยเหลือทุกคนบนยาน และเป็นทีมที่ขึ้นไปบนเรือเหาะอัทราฮาซิสในส่วนของเซิร์ฟญี่ปุ่นฮิมาริได้ไปอยู่ในอีเวนท์ที่มีสาวขี้ร้อนในชุดว่ายน้ำอีกด้วย แต่ที่จริงแล้วตอนแรกผมก็จะตั้งชื่อคลิปว่าบนวีลแชร์กับฮิมาริอะนะแต่ว่าพอมาคิดดูอีกทีแล้วมันไม่ค่อยเหมาะสมแล้วมันก็ดูclickbait ไปหน่อย แต่ไงก็เถอะครับพูดมาถึงจุดๆนี้แล้วผมแทบจะลืมไปเลยว่าผมจะมานั่งทำคลิปสายใยไม่ใช่มานั่งบ่นให้กับพวกคุณฟัง แต่ยังไงก็เถอะครับ เราไปเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันเลยครับ ฮิมาริได้บอกให้ครูไปพบกับเธอที่สถานที่แห่งหนึ่ง และหลังจากที่ครูมาถึงครูก็ได้เห็นโดรนลำหนึ่งที่นำทางครูไปอยู่ที่ห้องชมรมแห่งหนึ่งที่มีชื่อโคตรจะพิลึก แต่หลังจากที่ครูเข้ามาครูก็ได้เจอกับฮิมาริที่ตรงดิ่งมาหาครูเพราะกับขอบคุณโดรนที่นำทางครูมาที่นี่ครูก็เลยได้ถามฮิมาริเกี่ยวกับเรื่องโดรนเมื่อตะกี้นี้และเธอก็ได้ตอบกับครูมาว่ามันคือโดรนรักษาความปลอดภัยของโรงเรียนมิเลเนียมว่าเธอนั้นเป็นสาวน้อยบอบบางขี้เกียจเดิน เธอเลยแฮกระบบมานำทางคุณครู และครูก็ได้ถามเกี่ยวกับเรื่องชื่อที่อยู่บนหน้าทางเข้า ว่ามันดูออกจะแปลกๆไปหน่อยฮิมาริก็ได้ถามกลับมาว่ามันแปลกขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะว่าเธอใช้เวลาคิดชื่อเก๋ๆแบบนี้ตั้ง3วัน3คืน และเธอก็คิดไว้แล้วว่าชื่อที่เธอคิดนี้มันเหมาะสมกับอัจฉริยะแห่งโรงเรียนมิเลเนียมอย่างเธอ แต่ครูก็ได้แก้ตัวไปทำให้ฮิมารินั้นดูจะอารมณ์ดีขึ้น แล้วก็พูดชมตัวเองอีกรอบหนึ่ง และฮิมาริก็ได้บอกกับครูว่าที่นี่เป็นที่ซ่อนตัวลับของเธอ เพราะว่าห้องของชมรมปรากฏการณ์ลี้ลับ หรือแม้กระทั่งห้องของชมรมบริทัศน์อาจจะถูกจับตามองโดยพวก Big Sister เธอเลยเจาะระบบฝ่ายบริหารของมิเลเนียมแล้วก็เข้ามาเนรมิตห้องว่างเปล่านี้ให้กลายเป็นที่ซ่อนของเธอเพื่อที่เธอนั้นจะได้มีเวลาพักผ่อนเหมือนกับคนอื่นบ้าง แต่เราก็ได้ถามไปว่าไม่กลัวโดนกล้อง CCTV จับได้อย่างนั้นเหรอ แต่คนอย่างฮิมารีนั้นจัดการมีแผนเอาไว้หมดแล้ว แค่รบกวนสัญญาณกล้อง CCTV หรือไม่ก็ปรับทิศทางกล้องให้ตรงกันข้ามกับทิศทางที่เราจะเดิน แค่นี้ก็ได้ที่พักผ่อนแบบไร้ที่ติแล้ว แต่ครูก็ได้ถามไปว่าการที่ฮิมาริเอาครูมาในที่ลับของเธอแบบนี้มันจะเป็นเรื่องดีอย่างนั้นเหรอ แต่เธอก็ได้คิดไว้แล้วว่ายังไงคุณครูก็จะต้องมา และใครๆก็ปรารถนาที่จะพบเจอกับเธอ ราวกับดอกไม้ที่ผลิบานอยู่บนหน้าผาสูงก่อนที่จะพูดชมตัวเองอีกรอบหนึ่งแบบหน้าตาเฉย สิ่งที่เธอกำลังจะสื่อก็คือ เธออยากจะพักผ่อนกับคนที่อยู่กับเธอแล้วเธอไว้ใจ เอาง่ายๆก็คือเธอเหงาเพราะต้องอยู่ในห้องนี่คนเดียวเลยอยากจะให้เรามาอยู่เป็นเพื่อน และเราก็ยินดีที่จะช่วยเธอ หลังจากใช้เวลาช่วงบ่ายกับฮิมาริเสร็จ เธอก็ได้บอกกับเราว่ามีปัญหาอย่างหนึ่งที่เธอไม่พอใจอยู่ว่าช่วงพักกลางวันของโรงเรียนมิเลเนียมจะสามารถขอเพลงให้ดีเจผู้ดำเนินรายการไปเปิดได้ แต่เพลงที่เธอขอไปนั้นไม่เคยถูกเปิดสักครั้งเลย เธอก็แค่อยากจะแบ่งปันเพลงที่เธอชอบให้กับนักเรียนคนอื่นๆก็เท่านั้นเอง เอาล่ะครับทุกคน พอมาถึงจุดนี้แล้วผมอยากจะให้พวกคุณนั้นเดาเอาไว้ล่วงหน้าก่อนเลยว่าเพราะอะไร ซึ่งผมก็คิดว่าพวกคุณคงจะเดาออกกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละ แต่วันนี้เธอนั้นจะไม่ยอม เพราะว่าวันนี้เป็นวันดีของเธอที่ได้ใช้เวลาอยู่กับคุณครู เธอเลยจะลองวิธีพิเศษ แล้วดีเจผู้ดำเนินรายการก็ได้กล่าวทักทายและสวัสดีกับนักเรียนทุกคนพร้อมกับอ่านรายชื่อผู้ที่ขอเพลงมาในวันนี้ และชื่อแรกที่ปรากฏก็คือ สาวน้อยผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องที่สุดแห่งมิเลเนียม นี่แหละครับเหตุผล และดีเจก็ได้เอือมละอาพร้อมกับเปลี่ยนไปยังรายชื่ออื่น แต่ดีเจก็ได้เห็นว่ามันมีแต่รายชื่อนี้เพราะดูเหมือนว่ารายชื่อของคนอื่นๆนั้นจะถูกลบออกไปหมดแล้ว และฮิมาริก็ได้ทำหน้าอาเนียเพราะตอนนี้เธอกลายเป็นวิกลจริตไซเบอร์ไปแล้วก่อนที่เรื่องที่เราคิดไว้นั้นจะเกิดขึ้นเพราะระบบกระจายเสียงทำงานเองก่อนที่เพลงที่ฮิมาริขอไว้จะดังขึ้น โดยเพลงนี้เธอได้แนะนำจากหัวหน้าชมรมวิศวกรรมอย่างมุทาแนะนำเพลงนี้มา แล้วเราก็ได้ใช้เวลาไปกับฮิมาริต่อจนถึงช่วงเย็น ต่อมาครูได้มาทำธุระที่โรงเรียนมิเลเนียมจนถึงช่วงบ่าย และอีกหน่อยก็กำลังจะถึงเวลาที่ฮิมารินั้นนัดครูเอาไว้ ครูเลยได้เดินทางไปรอรถบัส แต่รถบัสที่ผ่านมานั้นไม่ได้แวะจอดเพราะมองไม่เห็นทำให้ครูนั้นต้องวิ่งขึ้นไป และหลังจากที่ขึ้นมาได้สักพักหนึ่งครูก็ได้นั่งหอบอยู่พักใหญ่ แล้วเสียงประกาศภายในรถบัสก็บอกว่ารถบัสสายนี้นั้นไม่ได้เดินทางไปยังอาคารของมิเลเนียม แต่กำลังเดินทางไปยังท่าเรือทางทิศตะวันออกที่ตรงกันข้ามกับอาคารของมิเลเนียม ซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะออกมาจากรถแต่ก็ไม่ทันแล้ว พอเรามาถึงที่ท่าเรือเราก็ได้ถูกดีดออกมาจากรถอย่างรวดเร็ว และรถก็ขับออกไป และตอนนี้ครูกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนกับโดนลักพาตัวมา แต่ครูก็ไม่สน ครูก็เลยรีบวิ่งกลับไปเพื่อที่จะให้ทันนัดของฮิมาริ หลังจากวิ่งมาได้สักพักหนึ่งครูก็เกิดหิวน้ำขึ้นมา เลยจะแวะไปที่ตู้กดน้ำสักหน่อย หวังจะกดน้ำโซดาเย็นๆมาดื่มให้ชื่นใจ แต่พอกดมาก็โดนความร้อนจากกระป๋องทันที เพราะที่ไหลออกมามันคือซุปถั่วแดงไม่ใช่โซดาเย็น แล้วก็มีเสียงปริศนาออกมาจากตู้กดน้ำ และหลังจากนั้นครูก็ได้ทะเลาะตู้กดน้ำได้สักพักหนึ่ง แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีแต่ซุปถั่วแดงที่ไหลออกมาทำให้ครูนั้น give a fuck แล้วก็เดินข้ามสะพานมา แต่พอมาถึงสะพานก็เจอโดรนบินมาบอกว่าให้ประชาชนทุกคนไม่ว่าจะคนไหนก็ตามเปลี่ยนไปใช้เส้นทางอื่น และหลังจากนั้นก็มีฝูงโดรนบินมาทำให้ครูนั้นต้องไปหลบ และหลังจากนั้นก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นมากมาย จนครูมาถึงสถานที่อยู่ของฮิมาริ ครูก็ได้เล่าให้กับฮิมาริฟัง และฮิมาริก็ได้ถามคำถามแปลกๆกับครูพร้อมกับยื่นนิตยสารให้ครูดู ซึ่ง มันคือเรื่องเกี่ยวกับดวงรายวันประจำเดือนธันวาเพราะกับข้อความคุ้นๆที่ผ่านมาเมื่อตะกี้นี่เองแต่ฮิมาริก็ยังบอกว่าถ้าเกิดว่าทำตามสิ่งที่กล่าวมานั้นจะทำให้โชคดีขึ้นและใช่ครับ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นฝีมือของฮิมาริเพราะฮิมารินั้นเกิดในเดือนธันวาเลยอยากจะลองดูแต่ก็ไม่สามารถออกไปลองได้เลยใช้คุณครูเป็นหนูทดลองทำให้ครูนั้นตอนนี้กลายร่างตัวเองเป็น Black Form แล้วก่อนที่จะเตรียมตัวสั่งสอนฮิมาริให้หลาบจำแบบไม่เกรงใจใครพร้อมกับบอกเธอให้เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้เลยและหลังจากนั้นครูก็ได้เทศฮิมาริเป็นเวลา1ชั่วโมงฮิมาริได้บอกกับเราในโมทอว่าเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วทำให้เรานั้นต้องมาหาเธอและหลังจากที่เรามาหาเธอก็พบว่าเธอนั้นยังปกติดีอยู่แต่เธอก็ได้ให้เหตุผลกับเรามาว่าการที่เธอยังปกติอยู่นี้ก็เพราะว่าเธอนั้นคือสาวน้อยอัจฉริยะแห่งมิเลเนียมเป็นสาวน้อยที่เก็บความรู้สึกเอาไว้ข้างในใจและก่อนที่ผมกำลังจะตายจากการที่เธอแนะนำตัวแบบนี้อีกเธอก็ได้ชี้ให้เห็นนิตยสารซุบซิบจากโคนอสที่มีหัวข้อเขียนอยู่เกี่ยวกับหัวหน้าชมรมบริทัศน์ว่าเป็นเด็กมีปัญหาทำให้ฮิมารีนั้นรู้สึกโกรธเป็นอย่างมากเพราะข้อความที่เขียนนั้นมันเป็นการใส่ร้ายและไม่เป็นความจริงแถมยังเขียนอีกว่าเธอนั้นปกปิดตัวตนแต่ว่าตอนนี้เธอก็ปิดตัวตนอยู่นะลูกทำให้ครูนั้นให้เหตุผลกับฮิมาริไปว่ายิ่งปกปิดตัวตนมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งโดนขุดออกมามากเท่านั้นแต่ฮิมาริก็ไม่ได้กังวลเรื่องนั้นอยู่แต่ที่เป็นปัญหาจริงๆเลยก็คือสิ่งที่เขียนอยู่ในสกู๊ปข่าวนั้นไม่เป็นความจริงแม้แต่อย่างใดมันคือการใส่ร้ายกันเช่นการยักยอกเงินในชมรมที่เธอนั้นบอกว่าเธอนั้นแบ่งให้เท่าๆกันแบบเท่าเทียมอาชญากรรมไซเบอร์ในมิเลเนียมไม่ยอมทิ้งยาสีฟันที่หมดไปแล้วแต่ดันใช้กรรไกรตัดแล้วบีบใช้จนหมดเกลี้ยงแต่เรื่องนี้ครูก็เข้าใจขนาดยาสระผมพวกคุณยังเทน้ำใส่เขย่าเขย่าแล้วมาบีบต่ออยู่เลยหรือพวกคุณไม่ทำกันล่ะทั้งนี้แผนการหายตัวในช่วงเดือนพฤษภาอีกที่ทำให้มิเลเนียมนั้นป่วนไปหมดซึ่งตอนนั้นเธอโดนสาวแว่นบ่นจนหูชาเลยแหละและเธอก็ได้สรุปว่าข้อมูลทั้งหมดของทางโคนอสนั้นเป็นข้อมูลเท็จไม่เป็นความจริงและเป็นการใส่ร้ายกันชัดๆและเรื่องพวกนี้ก็ยังกระทบกับความน่าเชื่อถือของชมรมวริทัศน์อีกถึงแม้ว่าเธอจะยื่นเรื่องไปกี่รอบก็ตามแต่พวกโคนอสก็ไม่ได้แก้ไขข่าวให้สักทีเธอก็เลยจะมาลองวิธีอื่นและพองั้นครูกับฮิมาริก็ได้อัดวิดีโอเพื่อที่จะพูดความจริงด้วยกันแล้วก็ออกมาดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่และหลังจากพยายามถ่ายวิดีโออยู่สักพักหนึ่งฮิมาริก็ได้ปิ๊งไอเดียหนึ่งขึ้นมาได้และหลังจากถ่ายเสร็จครูก็ได้แนะนำให้ฮิมาริส่งไปยังอีเมลของโคโนสแต่ว่าฮิมาริก็เคยลองส่งไปแล้วและไม่เกิดอะไรขึ้นและดูเหมือนว่าเมลของเธอนั้นจะถูกย้ายไปในเมลขยะเธอเลยจะแฮกฐานข้อมูลของโรงเรียนโคนอสเพื่อที่จะอัปโหลดไฟล์ไปโดยตรงถึงแม้ว่าเราจะถามไปว่าแน่ใจแล้วหรือเปล่าแต่เธอนั้นทำมันก่อนที่เราจะถามเธออีกและตอนนี้ก็ถึงเวลาออกอากาศพอดีข่าวได้ออกอากาศแล้วก็มีรายงานด่วนมาว่ามีแฮกเกอร์ปริศนาแฮกเข้ามาเพื่อที่จะเปิดวิดีโอในวิดีโอนั้นแฮกเกอร์ใช้ codename ว่าเอสและได้แก้ตัวกับสิ่งที่ไม่เป็นความจริงในข่าวทั้งหมดและหลังจากที่คลิปจบไปโคโนสก็ได้บอกว่าจะตามหาตัวแฮกเกอร์แล้วก็ให้ทุกคนวางใจได้เลยหลังจากนั้นฮิมาริก็ได้ give a fuck แล้วก็ชวนเราไปดื่มกาแฟด้วยกันโดยที่ทำเป็นไม่รู้ตัวว่าตัวเองนั้นกำลังเสียเปรียบอยู่ ที่ได้บอกกับเราว่าเธอนั้นได้สมบัติอันล้ำค่ามา และสมบัติที่ว่านั้นยังเป็นของที่โปรดปรานของเหล่าแฮกเกอร์และผู้เล่น PC ทั้งคิวทอสและสิ่งนั้นก็คือ Monster Mac แต่มันไม่ใช่ Monster Mac ธรรมดา แต่มันเป็น Monster Mac รุ่น Limited Edition ที่หาได้ยากเอามากๆ และเป็นของที่เด็กภายในชมรมวริทัศน์นั้นอยากจะลองลิ้มรสกันสักครั้งหนึ่ง และที่เธอหามาได้ก็เพราะว่าเธอต้องการที่จะแสดงความเป็นหัวหน้าที่ดีของชมรม และเธอก็เลยจะเปิดลองลิ้มรสมันดู แต่ก่อนที่เธอนั้นจะได้ชิม เธอก็ได้บอกว่าเด็กๆในชมรมวริทัศน์ได้บอกเคล็ดลับกับเธอที่จะทำให้ Monster Mac อร่อยขึ้น หลังจากนั้นเธอก็ได้เขย่าขวด Monster ทำให้ครูนั้นเริ่มใจไม่ดีแล้วเพื่อบอกเธอไปว่าเธอนั้นกำลังถูกเด็กๆในชมรมหลอกอยู่ แต่มันก็สายเกินไป Monster Mac ได้ระเบิดออกมาทำให้ตัวของฮิมาริและบริเวณรอบๆนั้นเปียกไปหมดทำให้เรานั้นได้บอกให้ฮิมาริมาเช็ดตัวก่อนที่จะเป็นหวัดเอา หลังจากเช็ดไปได้สักพักหนึ่งฮิมาริก็ได้บอกกับเราว่าข้างบนนั้นเธอเช็ดได้ แต่ว่าที่เท้านั้นเธอเช็ดลำบากเอามากๆกูเลยอาสาที่จะช่วย แต่ฮิมาริก็ดูเหมือนจะอึดอัดกูเลยจะไม่เช็ดให้แล้ว แต่ฮิมาริก็บอกว่าไม่มีปัญหาเชิญเช็ดเท้าให้ได้เลย แล้วเราก็ได้เช็ดเท้าให้กับเธอ
<laughs> どうでしょう。ミレニアム最高の美少女の足を洗う機会なんて、なかなかお目にかかれないはずの。思ったより、なんだか変な。奇妙な、恥ずかしいというか、どうして、言語化が難しい感情が。ただ、先生が私の足を丁寧に洗ってくださっているだけだというのに、どうして。 <laughs> ええ、もちろん覚悟はできておりますので、お気になさらず、どうぞ、心ゆくまで。覚悟はできているはずですので。
ええ。では、よろしくお願いします。
หลังจากเช็ดเท้าให้เสร็จเราก็ได้ถามกับเธอว่ารู้สึกเหนียวๆตรงไหนอีกหรือเปล่า แต่เธอก็ตอบว่าไม่มี และเธอก็ได้บอกว่า เวลาที่เธออยู่กับครูมักจะมีเรื่องเข็มขัดสั้นคาดไม่ถึงอยู่ตลอด และเธอก็ได้เรียนรู้อะไรอีกเยอะเลยล่ะ หลังจากนั้นครูและฮิมาริก็ได้นั่งดื่มมอนสเตอร์กันและช่วยกันทำงานจนเสร็จ จบไปแล้วนะครับ ทุกคนสำหรับเนื้อเรื่องสายใยของฮิมารินะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งในตัวละครหรือนักเรียนที่ผมชอบอีกคนหนึ่งภายในบลูอาร์ไคฟ์เลยล่ะครับอันที่จริงมันจะมีอีกเนื้อเรื่องหนึ่งที่เป็นเนื้อเรื่องของวันวาเลนไทน์ที่เราจะได้ช็อกโกแลตรูปทรงของฮิมาริมาเนี่ยแล้วก็คลิปที่แล้วที่อยู่ๆยอดวิวมันโดดไปขนาดนั้น ตอนแรกที่ผมเห็นผมตกใจจนแทบจะวิ่งอ้อมโรงอาหารโรงเรียนเลยละครับ ผมดีใจสุดๆไปเลยล่ะ มันถือว่าเยอะสำหรับผมมากๆ แต่ยังไงก็เถอะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ ติชมกันได้นะครับ ไม่ว่าคอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ ผมชอบอ่าน สัญญาว่าจะอ่านทุกคอมเมนต์และจะพัฒนาคลิปให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ และในอนาคตผมก็หวังว่าผมนั้นจะได้ขึ้นหลักพันและสร้างรายได้ได้พร้อมกับมีสปอนเซอร์เข้าเหมือนกับเขาบ้าง ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ